นี่นะครับสวัสดีนะครับสวัสดี FC นะครับเนาะ
ก็ขอโทษหลายๆคือกันขอโทษแทนลูกที่ว่า เออ ขอโทษ
อ่า จากช่องแดงชาแนลนะครับเนาะ
ขอโทษหลายๆเด้ทุกคนนั่นล่ะอืมอาจสิเว้าบ่ถูกใจเนาะบางเที่ยเขาก็
ครับ ตอนนี้ก็
เขาก็ว่าเขาเสียหาย
คุณแม่ก็ขอโทษนะครับ
เออแม่นบ่เขาก็อยากแก้ว่าเขาเขาก็อยากอธิบายว่าผมไม่ผิดนะ
แม่เขาขอโทษแล้วแม่
เออ
ผมไม่ผิดนะจังซี้นะ
FC แล้วนะครับ
ถ้าเข้าใจกันได้เนาะครับ
มุมมองของเขา
FC แล้ว
ทุกอย่างก็
มุมมองไอ้นายไอ้นายก็ว่าดูแลสถานที่ของลุงพล
จบนะครับ ก็แฮปปีกันทั้ง 2 ฝ่ายนะครับ
ครับ
จะเป็นของมุมมองอืมทำหน้าที่นะ
ไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้เขามาเว้าเขาก็เพียงแต่แต่ว่าเออเขาอยากบอกบอกว่าผมบ่ผิดเด้อ
อืม อืม
จังซี้นะแค่นั้นล่ะ
คุณแม่นี่เป็น FC ลุงพลตัวจริงเลยใช่ไหมครับเห็น
ตัวจริงแล้วนะลูกเต็มเลยนี่
นั่นมีรูปด้วยนะขอขอหลักฐานหน่อยครับ
ลูก ลูกก็มีโอ้
อา
เบิ่งรูปหน่อย
ยก็มีล่ะเนาะมันสิบ่มีแต่ว่าเขาเจ้าถ่ายให้ได้บ่บ่ได้ถ่าย
รูปถ่ายคู่กับลุงพล เอานั่นนั่นนั่นหารูปเอาหลักฐานมาโชว์
หลักฐานมาโชว์แล้วเนาะนั่น
อืม
นั่นนั่น
ที่เด้อที่นี่นี่ถ่ายมาเสียตัวนี้พร้อมนั่นลุงพล
โอ้โห ถ่ายคู่ถ่ายคู่โน่นโน่นทั้งครอบครัวนะครับ
เป็นที่ที่ลุงพลแล้วเนาะนี่ป้าแตนนี่นี่นี่ข่อยเขาเจ้าถ่ายให้
นี่ป้าแตนด้วยนะครับป้าแตนด้วยเอา
คุณแม่คะด้านนี้ด้วยค่ะ
เด้อเนี่ยคนลูก FC ลุงพลถ่ายให้
ทางโน้นบ้างทางโน้นบ้าง
อื้อฮือ นี่
นี่
คุณแม่น่ารัก
นี่นี่
อา
FC ตัวจริงนะคะ FC ตัวจริง
นี่ติดตามลุงพลตลอดเลยกำลังใจ
นะครับอยู่ในโทรศัพท์อยู่เลยนะครับ
น่ารักน่ารักค่ะน่ารัก
ไปวัดลุงพลไปทำบุญ
นี่ลุงพล
ใครนะช่อง
เนาะ
ไปทำบุญพ่อลุงพลพอดี
หนหวยนะ
ไปเจอ
ไปนี่
แม่
ลุงพลนั่นน่ะ
ครับ
หนหวยนะครับ
เพราะอยู่วัดศักดารามอยู่ร้อยเอ็ดเทื่อหนึงมันบอกแม่ไปมันบอกเออ
แม่นจ้าแม่นจ้านี่ไปนี่
ไปกดติดตาม
นั่นแหละ
ถ่าย
ให้ช่อง
ได้ไปนั่น
รูปลุงพล
หนหวย
กันนะครับ
นี่
เขาบอกเดี๋ยว FC จะไปกดติดตามให้ช่องหนหวยนะครับ
นี่นี่
เป็นสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้น
แม่หนหวย Channel นะครับ
นะครับ
นี่ยังเป็นเป็นแฟนกับลุงพลบ่บ่จักดอกก็คือแฟนกับลุงพล
เป็นแฟนกับลุงพลนะ
ลุงพลรอมาจากนั้นโทษคนละเบิ่งเพิ่นน่ะแต่เพิ่นเขาถ่ายอู้เป็นอันเพิ่นเป็นอัน
ลุงพลป้าแตนด้วยโน่นน่ะมี
ลุงพลป้าแตนพร้อมสามคนนี่นี่แต่ว่าเขาเจ้าถ่ายให้คนอื่นเขาเจ้าก็ได้ละที่จากผู้เพิ่นถ่ายเขาเจ้าก็ให้ให้เขาเจ้าติดหลายผู้อื่นถ่ายให้ได้ในกีบที่ลุงพลน่ะถ่ายให้นี่
นั่นนั่น นะครับเนี่ย
นี่เขาเจ้าถ่ายให้
ดีนะครับ ภาพดีๆก็เกิดขึ้นผมบอกแล้วสิ่งดีๆเกิดขึ้นวัน
เออนี่เนี่ยถ่าย
มันก็สิ่งที่ดี
นี้นะครับ
เข้ามา
เลยแหละครับผม
ใช่
ว่าเขามาวันแรกเขาก็บอกว่าแม่น่ะเป็น FC ลุงพลป้าแตน
เออเป็นที่ลุงพลนี่ถ่ายคู่กันนี่ถ่าย
ขอดูภาพนี้นะครับ
อืมนี่ครับเนาะ
กับลุงพล เขาเจ้าถ่ายให้ลูก FC ถ่ายให้บ่ว่าบ่ได้ถ่ายดอก
เฮียไลท์นะครับ สวัสดีคุณช่อง 8 นะครับ
เป็น FC ลุงพลนะครับ พี่น้อง
แม่น
ทุกอย่าง
อ่า
แม่น
แก้วนะครับ
นะครับยิ้มโอ้โฮ
ต่อไปนี้จะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะครับ
ได้นะครับ เพราะว่า
เพิ่งตื่นหรือไงเนี่ยยิ้ม FC ลุงพลนะครับเคยถ่าย
กับน้องหนหวยด้วยนะครับน้องหนหวยก็ให้ใจเย็นๆเนาะแม่เนาะ
ปรับความเข้าใจกันแล้วนะครับ
รูปกับลุงพลนี่นะครับ
พี่น้องทุกท่าน
เป็นแฟนกับลุงพลเว้าอีกว่าเป็น FC เซอร์บ่เป็นพระเอิ้นก็เอิ้นนำซื่อๆ FC มันหยังเอง
เดี๋ยวบอกคุณแม่นะครับ ดูทุกช่องนะครับคุณแม่
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเนาะ
ต้องบอกน้องหนหวยต่อไปก็ใจเย็นๆนะครับ
จ้าจ้าบ่
ใจเย็นๆมีอะไรก็ใจเย็นๆนะครับ
เออจ้าจ้าโอ้ย
อืม
เอาแม่มันบ่ให้ได้มันบ่ได้อนุญาตให้ได้ล่ะแม่
อนุญาตแล้วครับ
อืม
อนุญาตแล้วครับ
โอ้บ่มีความรู้หยังกันสิไทยไปไสเถอะบ่ได้จักหยังดอกจบบ่ดี
เออ
อื้อฮือ
แม่มันเป็น FC ลุงกับป้า
เออที่ก็เป็น FC ลูกกับป้า
เออ ถ้าแม่หนหวย อย่าไปใกล้แม่เขาเด้อเพิ่นสิหนหวย โอ้ยเนาะ
อืม
โอ้ยเนาะ
เขาไม่หนหวยครับ
ได้ว่าของฝากจากลุงพลดีใจหลาย
เอ้า ก็นี่แม่หนหวย
เอาได้ของฝากอีก
แม่เพิ่นหนหวย
เออ
ได้ของฝากอีกนะครับโอ้
อย่าไปใกล้เพิ่นบ่
นี่นะครับ
โหได้ของฝาก
แม่พ่อลุงพลให้เป็นบักใหญ่อยู่
กินข้าว
จ้า
อืม
อ้าว
จ้าจ้า
ที่จังอยู่เหรอ
กินข้าวที่ร้านแม่ดา
ลุงพล
ตาแขกจะไปร้านแม่ดาแล้วนะครับ
อื้อฮือ
ถ้างั้นผมขอไม้ผมคืนก่อนนะครับ
อืม ขอใหม่คืนเลยเหรอ
เดี๋ยวลงไปน้ำกันเนาะ
นะครับโอ้
อ๋อ นึกว่าแถมนะครับเนาะไม่ใช่แถมเนาะอา
เนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รักกัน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 
สวัสดีนะครับ บอื
เ
รักกัน
ม
ดี๋ยวรอลูกแม่ค่ะนะคะ
เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วก็
อา
มีความสุขทั้งสองฝ่ายโดย
ไม่ได้
จากปากของคุณแม่
โอ้ ยเป็นไหน
รักอยู่แล้ว
ของน้อง
เป็น FC ลุงพลป้าแตน
หนหวย
อืม
อยู่แล้ว
รักอยู่แล้วเพราะว่าติดตามลุงพลฮักลุงพลแต่ไหนมาคนรอ
เอาแม่แม่แม่ หนหวยแปลว่า
ลำคาญ
ลำคาญ
เออ
ต้องหูจ้ากับเขาดอก
โอ้ยเนาะเจ้าก็จะพ่อว่าผมไม่ให้
เจ้าตั้งให้บ่หรือว่าผู้ใด
เขาน่ะชอบ
อย่าไปใกล้แล้วไรแล้วสิรำคาญแล้วกูสิหวนหวย
เขา
วันนั้นจะพาไปกินข้าว
อ๋อ
แกงแกงอะไรไม่ดาแกง
คำว่าลำคาญภาษาร้อยเอ็ดว่าจะได้
น้องแม่ใจ
ไปจังได
คุณไม่แปลว่าหยังใบจัก
โอ้หนหวยแปลว่ารำคาญนะครับพี่น้อง
เอาสำหรับคลิปนะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ
หนหวยอ่ะ
ผม
โอ้ย
ลำคาญอ่ะ
สวัสดีครับ
มันบ่แม่นแนวมันพี่ตักจังซั่นอาจจะว่าแม่ว่าน่าจะหาเงินน่าจะว่าว่าหา
เกิกอ่ะ
ใจเกิก
หวยเนาะ
เออ
น่าจะตั้งชื่อว่าหาหวย
ขอให้รักกันทั้งสองฝ่ายคุณอุทิศ
นี่ความคิดเห็นของแม่นะ
หาหวยสิหาหวยหวยมัน
จุนศรีครับผม
เดี๋ยวแม่ไปบอกเองครับเดี๋ยวแม่ไปบอกเอง
ต้องต้องเปลี่ยนใหม่เนาะ
มันมาหวยหวยหวยมันมันบ่มันได้บ่แม่นมันต้อง
มันหนหวย
มันเป็นหา
เป็น
อืมหนหวย
หวย
มันหนหวยมันหมุนหมัด
ก็แปลว่าไปหาหวยเนาะ
โอ้มันเห็นผิดนะ
มันต้องเปลี่ยนใหม่
เอ๊ยยังไงนะแปลไปยังไงนะเนี่ย
ครับพี่น้องเนาะ คนที่เอาว่าช่องหาหวยนะครับ
อา
แล้วพอดีมันมัน
ไปเอามาเป็น
มันตรงกับคำว่าหวยด้วยไงหนหวย
หนหวยนะครับ
อ๋อหนหวยต้องรำคาญหงุดหงิด
แปลว่า แปลว่าหงุดหงิดนิดนิดรำคาญนิดนิดนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อช่องว่า
อ๋อ ว่า
หวย
หน
ร
ต่อไป
หวย
รำคาญหมายถึงว่าหาเลขไม่เจอเหรอ
แล้วรำคาญ
ใช่ไหม?
แน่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 ยังมาคำยังมาคำ
ไปคอมเมนต์สิ่งดีๆด้วยนะครับฝาก
โอ้ยเขาวัดจำศีลมันคือบ่ได้ไป
อ๋อ เหรอ
มันค่าโควิด
อืม
ฟังไม่รู้เรื่องเลย เอาคือว่าจังสั้น
จ้านะคะเก้าหกคือ
ไม่งั้นไม่ได้มาเจอ
นะคะที่
หงุดหงิด
โอ้เป็นเป็นสายบุญคือกันมักทำบุญคือกัน
อืม
อะไรครับ
อืม
นะคะ ได้ให้
นี่นะครับ
ทำไมครับ
มักว่ามักทำบุญคือกัน
ใบ
ทำบุญเก่งว่าง่าย
เออเออ
เห็นไหมแม่คลองพระอะไรบ้างครับ
โอ้ถ่ายเบื้องหลังเหรออ๋อ
พระอะไรบ้างนี่
นี่ก็
ถ้าเปิดโลกพญาครุฑก็หลวงปู่มันจ้า
อื
อ่
อ๋อ
ม หลวงปู่มั่นนะ
า
โลก
พระด้วยนะครับ
ครับเนาะ
มีหลวงปู่มั่นด้วย
อันนี้พญาครุฑพญาครุฑ
อ๋อ ขอชมหน่อย
เดี๋ยวไอ้ต้องใส่
ขอชมหน่อยนะครับ
ใส่
อา
หูฟังเนาะ
อีกเยอะครับ
มันจะเสียงมันจะ
ผู้ว่านะครับ
ไม่ดังเท่าไหร่นะครับพี่น้องทุกท่าน
คนร้อยเอ็ดตัวจริงเอามีคนร้อยเอ็ดตัวจริงนะ
แต่ว่าเคยฝันเห็นเพิ่นพญา
อ๋อ
ครับต้องแบบนี้นะครับ
ครุฑบ่เคยว่าสิมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเด้
อ๋อ เหรอ
เออไปบวชที่วัดถ้ำเสือนอนอยู่ฝันว่าเทพสั้นสูงสิมาโปรดเพิ่นให้คาถาเพิ่นบอกให้ตั้งนะโมสามจบเลยภาวนาคาถาด้วยทาง
อ๋อ
นี่
ลัด
อา
พี่น้อง
เพิ่นเลยแขะเลยทองคาถาด้วยคาราวาอ่าตั้งคาถาด้วยนะไอ้ยะหามามา
นี่เนาะ
อ่า
ทองมาหลายปีไปเออบาดแล้วเอา
เอาน้ำหวานให้แม่ดื่ม
อา
พญาครุฑไปอัดไปอัดทายดูพญาครุฑมาบ่ายอยู่หลายปีก็บ่รวย
อ่า
ก็เลยเอาก็เลยแกะทิ่ม
อ๋อ นี่ครับเนาะ
ต่อมาลูกชายเลยไปนับถือพญาครุฑลูกหลงหาเงินได้สร้างบ้านจนได้ซื้อมา
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
ลูกชายว่านับถือพญาครุฑบ่ฮู้ลูกว่าลูกไปลูกเป็นคุณครูอัตราจ้างอยู่จังหวัดชัยภูมิอ้ายอ้ายเป็นครูอยู่ชัยภูมิพี่ชายเพิ่นเป็นครูอยู่ 13 ปีล่ะ
กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แดงชาแนลด้วยเด้อนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ.